สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินใกล้หาดแม่รำพึงระยองกันนะคะวันนี้มาในบรรยากาศกลางวันสบายๆในบรรยากาศที่มีเมฆเยอะๆแบบนี้นะคะไม่ร้อนก็เลยสามารถพาทุกคนเดินดูรอบๆได้นะคะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินสวยหรือว่าที่ดินที่แบบซื้อเก็บนะคะแทนเก็บเงินสดนะคะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งเลยที่ราคาคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ 4,990 ต่อตารางวานะคะเริ่มต้นแปลงอยู่ที่200ตารางวาค่ะท่านไหนที่อยากเข้ามาดูก็สามารถมาได้ค่ะสามารถจิ้มพิกัดร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนได้เลยนะคะตรงนี้จะอยู่ใกล้กับร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนค่ะแต่ว่าตรงนี้จะอยู่ซอยลุงประโยชน์นะคะลุงประโยชน์ก็คืออยู่ซอยก่อนจะถึงร้านอาหารนั่นเองค่ะแถวๆนี้ก็ยังเป็นที่โล่งๆโปร่งสบายนะคะที่สำหรับท่านไหนที่แบบว่ามองหาความคุ้มค่าหรือต้องการจะซื้อที่ดินเก็บระยะยาวนะคะในราคา 4,990 ต่อตารางวาเองค่ะเริ่มต้นที่200ตารางวาเนี่ย 980,000 บาทได้ถึง2งานหรือว่าได้ครึ่งไร่เลยนะคะเหมาะสำหรับซื้อเก็บอะค่ะดีกว่าเก็บเงินสดไว้อย่างเดียวนะคะตรงนี้ค่ะท่านไหนที่มองหาความคุ้มค่าหรืออยากเก็บเงินแทนอยากเก็บโฉนดที่ดินแทนเก็บเงินสดค่ะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่แนะนำเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะนี่เลยค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของที่ดินแปลงนี้นะคะเราพาทุกคนมา ตรงนี้ด้วยความที่ เป็นที่ดินที่เราปรับดินขึ้นมาใหม่นะคะก็ปรับถมดินให้ได้ระดับสวยงามแล้วนะคะตรงนี้แหละค่ะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยตรงนี้ไม่ได้อยู่ลึกเลยนะคะเพราะว่าอยู่ใจกลางระหว่าง ถนนสุขุมวิทแล้วก็หาดแม่รำพึงนะคะจากตรงนี้ไปหาดแม่รำพึงก็ประมาณไม่เกิน 5 นาทีก็ถึงหาดแม่รำพึงนะคะ เนี่ยค่ะสวยๆเลยสะดวกสะดวกเลยค่ะ นะคะท่านไหนที่มองหาความคุ้มค่าของที่ดินค่ะตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่อยากให้เป็นเจ้าของนะคะ สองงาน เนี่ยค่ะแปลงนี้คือแปลง2งานนะคะก็จะได้หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ22เมตรนะคะแล้วก็ด้านลึกอยู่ที่ประมาณด้านลึกของแปลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30กว่าเมตรเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอเค เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่สวยๆเลยนะคะ พาทุกคนมาดูพื้นที่เนาะ มาดูตอนนี้แหละค่ะเพราะว่าตอนนี้มาดูช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ไม่แรงแดดไม่แรงมากนะคะเราสามารถที่จะให้ทุกคนได้เดินดูแบบรอบๆเลยแบบนี้พาทุกคนดูได้ทั้งวันเลยค่ะถ้าไหนที่แบบว่ามีข้อสงสัยนะคะสามารถสอบถามได้นะคะแปลงนี้200ตารางวาเริ่มต้นที่200ค่ะมีหลายแปลงให้เลือกเริ่มต้นที่200มี250มี300ค่ะลูกค้าแบบว่าชอบขนาดเท่าไหร่สามารถเลือกได้หมดเลยหรือว่าจะเลือก2ไร่3ไร่ก็สามารถทำได้นะคะสามารถรวมแปลงได้นะคะวันนี้นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวมของที่ดินแปลงนี้นะคะ เราให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศไปด้วยกันท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะราคาเท่ากันทุกๆแปลงเลยค่ะ 4,990 ต่อตารางวาทุกๆแปลงนะคะตอนนี้เราเหลือตอนนี้โฉนดแปลงย่อยค่ะออกเรียบร้อยแล้วมีโฉนดแปลงย่อยทุกๆแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสามารถที่จะขอดูหน้าโฉนดได้เบอร์โทรในหน้าช่องได้เลยนะคะ โอเคเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวม พอดีเรามาช่วยนกนะคะทุกคน นกติดตาข่าย <laughs> นกติดตาข่ายค่ะเราก็เลยแบบว่าเดี๋ยวมาช่วยนกกันแต่ว่าให้ทุกคนได้ดูพื้นที่ไปโดยรวมนะคะท่านไหนที่มีคำถามนะคะก็สามารถที่จะเขียนคำถามไว้ได้นะคะในช่วงที่ลูกค้าดูพื้นที่ค่ะขออนุญาตช่วยนกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่โดยรวมด้านใกล้ๆเคียงกันนะคะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นหมู่บ้านจัดสรรเรียบร้อยก็ตรงนี้แหละค่ะหมู่บ้านจัดสรรก็จะค่อยๆคืบคลานเข้ามานะคะ ทุกคน ค่อยๆคืบคลานเข้ามาค่ะเดี๋ยวขออนุญาตช่วยนกก่อนนะคะ มีคำถามเขียนไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาต ตัดอันนี้ช่วยนกก่อนเนาะ สงสาร เดี๋ยวแป๊บนึงนะนก นะคะพอมาเจอเขาตาข่ายติดโอ้ย เยอะเลยค่ะ ตาข่ายติด โอเค เรามีคัตเตอร์ <laughs> นะคะท่านไหนที่มีคำถามก็เขียนคำถามไว้นะคะ พอดีกำลังช่วยนกติดตาข่ายโอ้ดูไม่ได้ โอเคค่ะทุกท่าน มีคำถามใดๆก็เขียนไว้ค่ะเดี๋ยวเรามาตอบท่านไหนก็ดูวิวภูเขาได้ก่อนนะคะตรงนี้ค่ะก็จะได้วิวภูเขานะคะฝั่ง200ตารางวานะคะได้วิวภูเขาความกว้างของหน้า200อยู่ที่ประมาณ29เมตรค่ะ นะคะ โอเคโอ้รอดแล้ว แปลงนี้ค่ะเป็นโฉนดแล้วเรียบร้อยโฉนดแปลงย่อยออกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านท่านไหนที่ชอบแปลงไหนสามารถขอดูหน้าโฉนดได้หมดเลยค่ะขอดูหน้าโฉนดได้หมดเลยนะคะเรายินดีให้ดู เดี๋ยวเราจะปล่อยนกไปแล้ว นกมันไม่เข้าใจเรามันจะมาจิกเราไม่เป็นไรค่ะ เราถือว่าเราช่วย <laughs> โอเค เดี๋ยวนะนกเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวตัดให้โอเคค่ะ มีคำถามสามารถเขียนถามเราได้เลยนะคะที่ดินสวยใกล้หาดพยูนบ้านฉางใกล้หาด ขอโทษทีค่ะใกล้หาดแม่รำพึงระยองนะคะแปลงนี้ค่ะก็จะเป็นแปลงย่อยเริ่มต้นที่200ตารางวาตรงนี้เราแบ่งโฉนดแล้วเรียบร้อยค่ะโฉนดทุกๆฉบับอะค่ะมีถนนสาธารณะอยู่หน้าแปลงความกว้างของถนนหน้าแปลงอยู่ที่8เมตรนะคะทุกๆแปลงก็จะได้ถนนที่8เมตรหมดเลยค่ะแล้วก็ในหน้าโฉนดนะคะระบุถนนสาธารณะแล้วเรียบร้อย แม้ว่าในพื้นที่จริงเราไม่ได้ลงเป็นคอนกรีตไม่ได้ลงลาดยางให้นะคะแต่ เดี๋ยวพอมีบ้านอยู่อาศัยเพิ่มขึ้นนะคะ ลูกค้าก็สามารถรวมตัวกันไปของบประมาณจากอบต.เพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกค่ะ พอเป็นถนนสาธารณะแล้วเราสามารถจะของงบประมาณจากส่วนราชการมาทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกเยอะนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นนะคะ ตรงนี้เราจะมีถนน นอกจากจะมีถนนให้แล้วไฟฟ้าประปาเราก็จะมีขยายมาให้เพิ่มเติมนะคะ ขยายเป็นไฟชั่วคราวมาให้ขยายเป็น ท่อประปาเข้ามาให้ค่ะ เพื่อลูกค้าได้ขอมิเตอร์เข้ามาใช้จ่ายที่ในบ้านได้ง่ายขึ้นนะคะเรียก สาธารณูปโภคพื้นฐานนะคะ ลูกค้าจะมีได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นประปานะคะค่ะ ไปแล้ว อ๋อแต่เขาบินไม่ได้ เนี่ยค่ะโอเค มีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะคะ ที่ดินสวยใกล้หาดแม่รำพึงระยองค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เรายืนอยู่หน้าถนนค่ะ เรายืนอยู่ถนนภายในโครงการนะคะ เป็นถนนที่มีความกว้างอยู่ที่8 เมตรนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ทุกๆแปลงก็จะได้ถนนสาธารณะหน้าแปลงหมดเลย รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ถ้ามาจากตรงนี้ก็จะใกล้กับท่าน เรียกว่าใกล้ตลาดตะพงเนาะประมาณ 3-5 นาทีประมาณนี้ ที่สำคัญตรงนี้ค่ะอยู่ติดกับทางยูเทิร์นพอดีทางเข้าซอยค่ะ ซอยเข้าอะค่ะจะติดอยู่กับยูเทิร์นพอดีไม่ต้องถ้าท่านไหนที่มาจากระยองที่จะมาดูแปลงนี้ค่ะ ไม่ต้องไปยูเทิร์นไกลเลยค่ะ เพราะว่าทางเข้าแม้ว่าอยู่ฝั่งขวามือถ้ามาจากระยองนะคะ ทางเข้าแปลงนี้จะอยู่ขวามือค่ะ ก็จะอยู่ติดกับทางยูเทิร์นพอดีให้มองป้ายร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเลี้ยวเข้ามา ง่ายๆสะดวกสะดวกเลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศโดยรวม นะคะ ก็ จะเหมาะมากๆเลยท่านไหนที่แบบว่าชอบบรรยากาศริมสวนอยากได้บ้านสวนแบบนี้แหละค่ะ ตรงนี้สามารถสร้างสวนได้เลยนะคะ แม้ว่ายังไม่ได้มีต้นไม้ที่จะเรียกสวนได้ แต่ว่าก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ พื้นที่กว้างๆโล่งๆแบบนี้แล้วก็ดินนะคะเป็นดินที่สามารถปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ นี่ เริ่มต้นที่200 ตารางวาค่ะราคาอยู่ที่ 4,990 ต่อตารางวา ราคาเท่ากันทุกๆแปลงเลยนะคะ ตรงนี้เป็นราคาที่เท่ากันหมดค่ะ ลูกค้ามาเลือกแปลงขนาดเท่าไหร่ก็จะได้ราคาเท่ากันหมดนะคะ แล้วก็สามารถนัดวันจองนัดวันโอนได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นโฉนดพร้อมโอนแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ชอบแปลงไหนก็เข้ามาดูได้เลย เดี๋ยวเราจะใส่ผังแปลงไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะ เผื่อท่านไหนอยากเห็นผังแปลงค่ะ ก็จะใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ก็จะได้เช็คได้ง่ายขึ้นนะคะ ดูได้ง่ายขึ้นดูได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวผังแปลงจะใส่ไว้ที่คอมเมนต์แล้วก็ราคาก็เท่ากันหมดคือ 4,990 บาทต่อตารางวาค่ะ นะคะ โอเคนี่แหละค่ะเป็นพื้นที่โดยรวมเป็นบรรยากาศโดยรวมของที่ดินแปลงนี้นะคะที่ดินแบ่งขายใกล้หาดแม่รำพึงค่ะ เริ่มต้น200ตารางวานะคะวันนี้ก็เป็นที่ด้วยความที่เป็นที่โล่งๆเนาะก็มีเพื่อนบ้านนะคะเอา วัวมาปล่อย ขออนุญาตเดินหลบหน่อยนะคะแต่ว่าด้วยความที่ตรงถนนตรงกลางอะค่ะเรายังต้องทำเพิ่มให้ลูกค้านะคะจะลงเป็นดินลูกรังนะคะเพิ่มให้นะคะเพื่อเอารถเข้ามาได้เนาะตอนนี้ไฟฟ้าก็อยู่หน้าโครงการละอยู่หน้าแปลงพอดีค่ะเดี๋ยวก็ขยายเข้ามาด้านในให้นะคะ ในราคา 4,990 ต่อตารางวาเนี่ยเป็นราคาพร้อมโอนไม่ต้องจ่ายค่าโอนเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เนี่ยเป็นเพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะเป็นสวนมะพร้าวเนาะแล้วก็โซนนู้นใกล้เคียงกันก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรเหมือนกันค่ะเรียกได้ว่าตรงนี้ก็รองรับการขยายของที่อยู่อาศัยเหมือนกันเรามาจองก่อนเราก็ได้ราคานี้เนาะเดี๋ยวอีกหน่อยพอมีเพื่อนบ้านเยอะขึ้นนะคะเราขอถนนที่เป็น คอนกรีตขึ้นมาราคาก็จะเพิ่มขึ้นตามชุมชนตามความเขาเรียกว่าตามความหนาแน่นของชุมชนเหมือนกันนะคะนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ผังแปลงไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะเผื่อท่านไหนอยากเห็นผังแปลงนะคะแล้วก็พิกัด แต่สำหรับท่านไหนที่มาจากระยองค่ะตรงนี้สะดวกมากๆเลยไม่ต้องขับเลยซอยอะค่ะเพราะซอยอยู่ใกล้กับยูเทิร์นพอดีนะคะตรงนี้ใกล้ตลาดบ้านเพ ใกล้ร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนใกล้หาดแม่รำพึงนะคะไปง่ายสะดวกเลยค่ะนี่เลยบรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้ ท่านไหนที่เลือก200ตารางวาก็จะได้หันหน้าแปลงไปด้านทิศตะวันออกนะคะก็จะเป็นวิวภูเขาที่เห็นด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ นี่แปลงนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ1ไร่หรือ409ตารางวานะคะก็จะได้ถนน2ด้านเป็นแปลงมุม หรือท่านไหนที่ชอบอีกแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงมุมเหมือนกัน300กว่าตารางวานะคะ มีขนาดให้เลือกถึง หลายขนาดเลยค่ะเริ่มต้นที่200แล้วก็เป็น250 300แล้วก็เป็น400แล้วก็900กว่า900กว่าก็คือ2ไร่กว่านั่นเองค่ะท่านไหนที่ชอบแบบว่าหลายๆไร่ก็สามารถเลือกได้นะคะนี่ค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวมเดี๋ยวให้ดูผังแปลงคร่าวๆนะคะเผื่อท่านไหนที่แบบอยากเห็นผังแปลงว่ารูปแปลงสวยแค่ไหนเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้เห็นผังแปลงไปด้วยกันนะคะแปลงนี้ สวยๆเลยอันนี้เรามีขนาดให้เลือก หลายขนาดเลยนะคะเรามีผังไว้ให้เนาะเผื่อท่านไหน เนี่ยค่ะผังแปลงโดยรวมนะคะอาจจะแบบกลับข้างนิดนึงตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แปลงนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นแปลงมุมก็400 409นะคะไร่กว่าๆเนาะตรงนี้ก็จะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นแปลงมุมเหมือนกัน300กว่าตารางวาส่วน200ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะแปลงท้ายเมื่อกี้ที่เราเดินมาด้านในเป็นบ่อน้ำแบบนี้ค่ะแต่ไม่ได้ลึกนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ไม่ได้ลอกบ่อตรงนี้แล้วก็จะเริ่มตื้นไปเรื่อยๆนะคะแต่ยังมีน้ำอยู่ตรงนี้ก็จะ250สังเกตไหมคะด้านใน250เนี่ยจะได้ถนนยาวเลยเรียกได้ว่าแบบมันตรงนี้ด้วยความที่ไม่ได้เป็นทางผ่านของใครนะคะตรงนี้ก็ได้ประโยชน์เลยว่าแปลงด้านในก็ได้ประโยชน์ทั้งถนนด้านหน้าแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งแหล่งน้ำตรงนี้นะคะส่วน200ก็อยู่ตรงนี้ค่ะนี่คือ200ตารางวาจะมีหน้ากว้างอยู่ประมาณ22เมตรส่วนนั้นท่านไหนที่เลือก ประมาณ2ไร่ก็คือด้านในเนี่ยค่ะแปลง2ไร่ก็จะเป็นแบบด้านหน้ากว้างแบบนี้เลยนะคะนี่คือความกว้างของแปลงนี่คือความสวยของแปลงนี้จะเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ท่านไหนที่แบบว่าอยากได้2ไร่เหมือนกันแต่ว่าหันหน้าแปลงไปด้านทิศตะวันออกค่ะก็สามารถรวมแปลงฝั่งนี้ได้หมดเลยค่ะตรงนี้เห็นไหมคะเพราะว่าก็จะได้ความได้ประโยชน์จากถนนด้านหน้าแบบนี้ยาวๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะยาวๆแบบนี้เลยนี่เลยค่ะ นี่ทางเข้ามาก็จะมาจากฝั่งนี้นะคะทางเข้ามาเป็นถนน8เมตรยาวมาตลอดเลยนะคะท่านไหนที่แบบว่า ชอบความเป็นส่วนตัวแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะราคาก็ 4,990 ต่อตารางวาเราให้ราคาเดียวกันทั้งหมดทุกๆแปลงเลยค่ะลูกค้าแบบว่า ชอบแปลงมุมก็สามารถเลือกเนี่ยค่ะมีแปลงนี้แปลงนี้นะคะส่วนแปลงท้ายก็จะเป็นอันนี้ส่วน200ตารางวาคือ 980,000 เนี่ย 980,000 ก็ประมาณแปลงนี้มีอยู่2แปลงให้เลือกเลยค่ะนี่คือเนี่ยค่ะ นี่คือความสวยงามของตรงนี้นะคะแล้วก็ราคาที่จับต้องได้ท่านไหนที่แบบว่าอยากจะแบบว่าเพิ่มมูลค่าหรือว่าอยากจะเพิ่มพอร์ตการลงทุนที่เป็นอสังหานะคะตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดดูภาพรวมของแปลงนี้นะคะอันนี้เราดูเอาให้แผนผังมาดูเนี่ยโซนนี้ค่ะตรงนี้คือจุดของแปลงนะคะแล้วก็ นี่คือ เพื่อนบ้านข้างเคียงก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะเริ่มที่อยู่อาศัยเริ่มคืบคลานเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นหาดแม่รำพึงแล้วนะคะเนี่ยค่ะสะดวกมากๆแล้วก็สวยงามทำเลอยู่ในทำเลที่แบบรองรับการขยายของชุมชนเมืองรองรับการขยายตัวของที่อยู่อาศัยกับทั้งหมดเลยนะคะนี่คือทำเลแปลงส่วนร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นวัดชนเนาะร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนมาทางนี้ ร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนจะอยู่โซนนี้นะคะอยู่โซนนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนวัดชนแล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะไปทะเลได้สองฝั่งนะคะคือฝั่งจากร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนฝั่งนี้นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือจากถนนหน้าวัดชนตรงนี้ค่ะสามารถไปที่หาดแม่รำพึงได้ด้วยเหมือนกันตรงนี้ค่ะเรียกได้ว่าถ้าสมมุติท่านไหนที่ซื้อเอาไว้ยังไม่ได้ทำบ้านเนาะก็เก็บไว้ยาวๆประมาณ3ปีค่ะก็รอให้ไม่มีภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะขายก็ทำอะไรได้อีกเท่าตัวแน่นอนนะคะหรือท่านไหนที่จะซื้อทำบ้านนะคะตอนนี้ก็สามารถทำบ้านได้เลยเพราะว่าตรงทางเข้าอะค่ะเราทำ8เมตรเข้ามายาวตลอดเลยตั้งแต่ต้นซอยนะคะเข้ามาซอยต้นซอยของเราก็คือซอยร้านอาหาร ซอยลุงประโยชน์นั่นเองอยู่ก่อนจะถึงร้านอาหารครัวมะพร้าวอ่อนนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือพื้นที่ของเราบรรยากาศโล่งๆก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบความเป็นส่วนตัวเนาะแล้วก็ชอบบรรยากาศในสวนนะคะมีพื้นที่เยอะๆก็สามารถปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้เยอะเลยบริเวณข้างเคียงยังแบบไม่หนาแน่นใช่ไหมคะพอไม่หนาแน่นแล้วเราก็จะมีได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ได้สร้างสีสันภายในบ้านเราได้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ราคาก็แสนประทับใจเลยค่ะ 4,990 บาทต่อตารางวาราคาเท่ากันทุกๆแปลงนะคะลูกค้าชอบแปลงไหนก็สามารถเลือกได้นะคะเนี่ยค่ะ สวยๆเลยเดี๋ยวเราจะใส่ผังนี้นะคะไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะเผื่อท่านไหนจะย้อนกลับมาดูแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่เป็น พิกัดแปลงไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเผื่อท่านไหนอยากดูบริเวณโดยรอบนะคะแต่ท่านไหนที่ชอบแปลงไหนสามารถเลือกจองแล้วก็นัดวันโอนกับเราได้เลยเพราะตรงนี้เป็นโฉนดพร้อมโอนแล้วทั้งหมดนะคะโฉนดแปลงย่อยออกเรียบร้อยแล้วนะคะถนนเข้ามาก็สามารถขับรถเข้ามาได้สะดวกเลยนะคะหรือว่าจะนัดชมกันนัดชมด้วยกันเลือกแปลงด้วยกันก็สามารถมาได้เลยค่ะแปลงนี้ที่อยู่ใกล้ๆกับทางเข้าใกล้ๆกับเสาไฟฟ้าตรงนี้ก็คือเป็นแปลงนี้เลยหัวมุมตรงนี้ค่ะ409ตารางวานะคะก็จะได้วิวภูเขาด้านหลังตรงนี้นะคะมองเห็นวิวภูเขาเลยส่วนแปลงด้านในตรงนี้นะคะที่อยู่ติดกับสวนมะพร้าวด้านหลังก็จะเป็นแปลงนี้นะคะก็จะเป็นแปลงประมาณ2ไร่นะคะแปลง2ไร่ลูกค้าก็เลือกได้นะคะแปลง2ไร่เนี่ยก็จะดีนะคะเพราะว่าหน้าแปลงเห็นไหมคะยาวเลยแบบนี้หน้าแปลงยาวหน้าแปลงตรงนี้นะคะจะยาวประมาณเกือบ115ตารางวา115เมตรแปลงนี้115เมตรด้านถนนด้านนี้กับด้านหลังเท่ากันนะคะแล้วก็ด้านลึกอยู่ประมาณ34เมตรพอ34เมตรเห็นไหมคะลูกค้าที่ซื้อระยะยาวอนาคตลูกค้ามาแบ่งขายต่อได้เลยโดยที่ไม่เสียพื้นที่ถนนนะคะนี่ก็คือเป็นข้อดีของหน้าแปลงที่กว้างนะคะแปลงนี้คือ115เมตรส่วนแปลงด้านในก็ประมาณ111เนี่ยค่ะแปลงด้านใน111เมตรแต่ว่าด้านในก็จะดีหน่อยก็คือตรงนี้เป็นแหล่งน้ำแล้วก็ถนนยาวเลยค่ะถนนยาวลูกค้าก็จะได้ประโยชน์จากแนวถนนด้วยเหมือนกันนะคะนี่ก็คือเป็นข้อดีของที่ดินที่มีหน้าแปลงที่กว้างนะคะท่านไหนที่แบบว่ากำลังเปรียบเทียบที่ดินในแต่ละที่ค่ะอย่าลืมเปรียบเทียบในเรื่องของความกว้างของถนนด้วยความกว้างของหน้าแปลงด้วยนะคะเพราะว่าพอมีความกว้างของหน้าแปลงที่กว้างค่ะเวลาที่เราจะแบ่งเราก็ทำได้ง่ายเวลาที่เราจะทำประโยชน์ด้านในค่ะเราสามารถจัดสรรได้ว่าเอ้ยตรงนี้เป็นทางเข้าตรงนี้เป็นที่จอดรถหรือตรงนี้เป็น อาจจะเป็นเรือนพักผ่อนแบบนี้ค่ะแต่วันก็จะติดถนนด้านหน้าติดแปลงติดด้านหน้าได้เลยแบบนี้ค่ะนี่คือข้อดีของหน้าแปลงที่กว้างนะคะเนี่ย แปลง2ไร่ก็จะได้ถนนที่กว้างแบบนี้ในหน้าแปลงที่กว้างแบบนี้แต่ถนนกว้าง8เมตรอยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ นี่คือแปลงด้านหลังหรืออีกมุมนึงนะคะตอนนี้ด้วยความที่ยังไม่ได้มีลูกค้าจองนะคะลูกค้าท่านไหนที่ชอบทั้งโครงการตรงนี้ค่ะแม้ว่าในโฉนดอะค่ะมีเนื้อที่รวมตามโฉนดอยู่ที่ประมาณ9ไร่กว่าๆ9ไร่3งานค่ะแต่เนื้อที่รวมถนนไปแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ11ไร่นะคะ11ไร่เลยลูกค้าก็จะได้พื้นที่รวมไปสมมติลูกค้าจะทำพื้นที่ต่างๆค่ะยังมีพื้นที่แบบที่เป็นถนนตรงนี้อีกไร่กว่าๆสามารถทำประโยชน์ได้นะคะเนี่ยค่ะคือความคุ้มค่าของถ้าเกิดว่าจะซื้อทั้งโครงการไปเลยก็ทำได้เหมือนกันเป็นราคาที่สามารถไปต่อได้แน่นอนค่ะ 4,990 บาทต่อตารางวานะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินค่ะหรือลูกค้ามองอุ๊ย ล้มขอโทษทีค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินสร้างบ้านหรือว่าที่ดินเพื่อจะซื้อเก็บเป็นแบบว่าเป็น เพื่อลงทุนระยะยาวค่ะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ 4,990 ต่อตารางวานะคะ เป็นราคาพร้อมโอนค่ะ ทุกๆแปลงเป็นโฉนดแล้วเรียบร้อย สามารถจองแล้วก็นัดโอนได้เช่นเดียวกันค่ะ ชอบแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะหรือชอบแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาตามเบอร์โทรในหน้าช่องได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่ายังไม่ได้ตัดสินใจหรือว่าอยากจะดูทำเลโดยรอบกันเดี๋ยวเราจะใส่พิกัดแปลงไว้ที่คอมเมนต์ให้นะคะ แล้วก็ผังแปลงไว้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเผื่อจะได้ตัดสินใจจากขนาดแปลงเผื่อจะได้ตัดสินใจจากบรรยากาศโดยรอบนะคะเพราะการดูบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถทำให้ตัดสินใจแปลงนี้ได้ง่ายนะคะ ใกล้ถนนสุขุมวิทใกล้หาดแม่รำพึง ใกล้ตลาดตะพง ใกล้ตลาดบ้านเพนะคะ ซึ่งแถวแถวตลาดตะพง ตลาดบ้านเพเนี่ยราคาที่ดินก็จะไปไกลแล้ว แล้วก็ขนาดแปลงใหญ่ ๆ ก็สามารถ เลือกให้น้อยลงแล้ว แต่ตรงนี้ยังสามารถเลือกแปลงได้หลาย ๆ ขนาดนะคะเนี่ยค่ะคือข้อดีของแปลงนี้นะคะ ชอบแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็สนใจแปลงนี้ก็อย่าลืมติดต่อมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ